Franchise Final Destination เปลี่ยนวงการหนังสยองขวัญไปอย่างไรบ้าง เมื่อพูดถึงภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างปรากฏการณ์และกลายเป็น Franchise ที่ทรงอิทธิพลในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 Final Destination ถือเป็นหนึ่งในชื่อที่โดดเด่นอย่างปฏิเสธไม่ได้ ตั้งแต่ภาคแรกเปิดตัวในปี 2000 มาจนถึงภาคล่าสุด Final Destination ได้สร้างรายได้รวมทั่วโลกไปหลายร้อยล้านเหรียญสหรัฐ สะท้อนอย่างถึงการตอบรับอย่างล้นหลามจากผู้ชมทั่วโลก ดังนั้นเราคงจะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า Final Destination ไม่ได้เป็นเพียงแค่หนังสยองขวัญธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งในตลาด แต่ยังเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงทิศทางของหนังสยองขวัญในศตวรรษที่ 21 อีกด้วย ซึ่งแล้ว Final Destination ได้สร้างอิทธิพล หรือก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านใด ในวงการภาพยนตร์ระทึกขวัญสยองขวัญไปบ้าง ลองมาดูกันครับ การปฏิวัติแนวคิดเรื่องผู้ร้ายในหนังสยองขวัญ หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดที่ Final Destination นำมาสู่วงการหนังสยองขวัญ คือการนำเสนอความตายในฐานะตัวร้ายที่มองไม่เห็น ไม่มีรูปร่าง และหลีกเลี่ยงไม่ได้ โทนี่ ทิมโพนี อดีตบรรณาธิการนิตยสารแฟงกอเรีย ที่เป็นสื่อสายสยองขวัญ ยังได้กล่าวสนับสนุนแนวคิดนี้ไว้ด้วยว่า Final Destination เปิดประตูให้กับหนังสยองขวัญแนวใหม่ ที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาตัวร้าย ที่มีรูปร่างหรือใบหน้า แต่เป็นสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงกันอย่างแยบยลที่นำไปสู่การตาย เพราะว่าโดยรวมก่อนหน้านี้ หนังสยองขวัญส่วนใหญ่มักนำเสนอตัวร้ายในรูปแบบที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นฆาตกรสวมหน้ากาก อย่างไมเคิล ไมเยอร์สจากฮาโลวีน เจสัน วอร์ฮีสจาก Friday the 13 ฆาตกรวิญญาณแค้น อย่างเฟรดดี้ ครูเกอร์จาก A Nightmare on Elm Street แต่ Final Destination กลับท้าทายขนบธรรมเนียมนี้ ด้วยการนำเสนอภัยคุกคามที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ และไม่สามารถต่อสู้ได้โดยตรง เจมส์ วอง ผู้กำกับหนังภาคแรกได้เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือสิ่งที่คุณไม่สามารถหลบหนีได้ และไม่มีอะไรหลีกเลี่ยงไม่ได้ เท่ากับความตาย ผมต้องการสร้างหนังสยองขวัญ ที่ผู้ชมจะรู้สึกว่าความกลัวนั้นติดตามพวกเขากลับบ้านไปด้วย หรืออย่างสตีเฟน คิง นักเขียนชั้นครูในสายสยอง ยังได้กล่าวถึง Franchise นี้ไว้ว่า สิ่งที่ทำให้ Final Destination น่ากลัวอย่างแท้จริง คือการที่มันทำให้เรากลัวสิ่งธรรมดาที่สุดที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่หกบนพื้น สายไฟที่หลวม หรือแม้กระทั่งลมที่พัดเข้ามา ทุกสิ่งล้วนเป็นเครื่องมือของความตายได้ทั้งสิ้น นี่คืออัจฉริยภาพของ Franchise นี้ การปฏิวัติแนวคิดนี้ยังส่งอิทธิพลไปยังภาพยนตร์สยองขวัญในยุคถัดมา เช่น It Follows ที่นำเสนอสิ่งลึกลับ ที่มองไม่เห็นถึงตัวตนของมันจริงๆ ซึ่งออกไล่ล่าตัวละครอย่างไม่หยุดยั้ง หรืออย่าง Bird Box ที่ก็นำเสนอภัยคุกคามที่มองไม่เห็น ซึ่งส่งผลร้ายแรงต่อผู้ที่มองเห็นมัน เดวิด โรเบิร์ต มิเชล ผู้กำกับ It Follows ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า Final Destination เป็นหนึ่งในอิทธิพลสำคัญของ It Follows ผมชอบแนวคิดเรื่องภัยคุกคามที่ไม่มีตัวตน แต่มีกฎเกณฑ์ของมันเอง คล้ายกับความตายที่เป็นกลไกหนึ่งของธรรมชาติ ไม่มีอารมณ์หรือแรงจูงใจ แต่ยังคงน่ากลัวอย่างที่สุด การยกระดับฉากการตายให้เป็นงานศิลปะ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่ทำให้ Final Destination โดดเด่น คือการออกแบบฉากการตายที่ซับซ้อน สร้างสรรค์ และน่าตื่นตาตื่นใจ Franchise นี้ได้ยกระดับการนำเสนอฉากความรุนแรง ให้กลายเป็นงานศิลปะแห่งความสยองขวัญ สตีเวน เควล ผู้กำกับหนังภาค 5 ได้เคยเล่าถึงเบื้องหลังไว้ว่า เราไม่ได้คิดถึงฉากเหล่านี้ เพียงแค่วิธีการฆ่าตัวละคร แต่คิดถึงมันเหมือนเป็นการแสดงของนักมายากล ที่กำลังเล่นกับความคาดหวังของผู้ชม สร้างความตื่นเต้น ลุ้นระทึก ก่อนจะจบลงด้วยความเซอร์ไพรส์ที่ช็อกจิตใจ ผู้ออกแบบฉากพิเศษในหนังภาค 2 และ 3 ได้เล่าถึงกระบวนการการออกแบบฉากการตายไว้ว่า การออกแบบฉากการตายในแต่ละฉาก จะเริ่มต้นด้วยการถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่คนทั่วไปกลัวในชีวิตประจำวัน จากนั้นจึงคิดว่าจะทำให้ความกลัวนั้นกลายเป็นความจริงได้อย่างไร และทำให้มันเกิดขึ้นในรูปแบบที่ซับซ้อน และคาดไม่ถึงได้อย่างไร ทุกฉากจะต้องมีการ misdirection เหมือนกับการแสดงมายากล เราต้องการให้ผู้ชมคิดว่าอันตรายจะมาจากทางหนึ่ง แต่ความจริงแล้วมันจะมาจากอีกทางหนึ่งที่ไม่คาดคิด เจฟฟรีย์ เรดดิก ผู้อำนวยการสร้างและผู้เขียนบทหนังชุดนี้ ยังได้กล่าวเสริมถึงประเด็นนี้ไว้อีกด้วยว่า ความน่ากลัวของ Final Destination คือความสามารถในการทำให้ผู้ชมรู้สึกไม่ปลอดภัยในสถานการณ์ปกติของชีวิตประจำวัน เหมือนอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนมากขึ้นเรื่อยๆ ฉากการเสียชีวิตใน Final Destination มักจะเริ่มต้นด้วยการวางองค์ประกอบที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ค่อยๆเชื่อมโยงเข้าหากันในแบบโดมิโน จนนำไปสู่จุดจบอันน่าสยดสยอง นิตยสาร Empire ยังได้เคยจัดอันดับให้ฉากอุบัติเหตุบนทางหลวงในหนังภาค 2 ว่าเป็นหนึ่งในฉากอุบัติเหตุที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ โดยระบุไว้ว่ามันไม่ใช่แค่ความรุนแรงที่ทำให้ฉากนี้น่าจดจำ แต่เป็นการออกแบบการลำดับเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงกันอย่างแยบยล สร้างความรู้สึกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตามแผนการที่วางไว้อย่างแม่นยำ สำหรับด้านเทคนิคพิเศษประกอบฉาก Franchise Final Destination ยังถือเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิก การใช้เทคนิคผสมผสานระหว่าง Practical Effect ซึ่งคือการสร้างเอฟเฟกต์จริง และ CGI ในการสร้างฉากการตายที่ดูสมจริงและน่าสะพรึงกลัว ซึ่งกลายเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับวงการหนังสยองขวัญในยุคต่อมา ทีมงานผู้ออกแบบเอฟเฟกต์พิเศษของหนังภาค 3 ได้เล่าถึงการทำงานไว้ว่า เราต้องการสร้างเอฟเฟกต์ที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าเป็นไปได้จริง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องตระหนักว่านี่คือภาพยนตร์ เราจึงใช้เทคนิคผสมผสาน โดยอาศัย Practical Effect สำหรับสิ่งที่สามารถทำได้จริง และใช้ CGI เสริม เพื่อให้ภาพรวมออกมาสมบูรณ์ และน่าเชื่อถือขึ้น ความท้าทายคือการทำให้ฉากเหล่านี้น่ากลัว โดยไม่ดูเกินจริงจนเกินไป การผสมผสานธีมปรัชญาเข้ากับความสยองขวัญ สิ่งที่ทำให้ Final Destination มีความลึกซึ้งมากกว่าหนังสยองขวัญทั่วไป คือการสอดแทรกแนวคิดปรัชญาเกี่ยวกับชีวิต ความตาย และโชคชะตา หนังนำเสนอความกลัวที่เป็นสากลที่สุดของมนุษย์ นั่นคือความกลัวต่อความตาย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครมาจากวัฒนธรรมใด ก็ล้วนมีความกลัวนี้เหมือนกัน และในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่แค่เรื่องความกลัวต่อความตาย แต่ยังเป็นความกลัวต่อการไม่สามารถควบคุมวิธี และเวลาที่เราจะตายได้ ตัวละครใน Final Destination รู้ว่าพวกเขาจะตาย แต่ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ หรืออย่างไร ซึ่งเป็นสภาพที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญในชีวิตจริง หรือถ้าลองเทียบกับหนังระทึกขวัญสยองขวัญเรื่องอื่นๆ ก็จะพบว่าหนังสยองขวัญเรื่องอื่นๆ ส่วนใหญ่มักนำเสนอภัยคุกคาม ที่มนุษย์จะสามารถเอาชนะได้ในที่สุด แต่ใน Final Destination กลับนำเสนอความจริงที่โหดร้ายว่า ไม่มีใครสามารถเอาชนะความตายได้ตลอดไป เป็นการเตือนให้เราตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ กับอย่างประเด็นการพยายามที่จะโกงความตายก็น่าสนใจครับ คำถามสำคัญที่ Franchise นี้นำเสนอ คือเราสามารถหลีกหนีชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าได้หรือไม่ และหากเราสามารถหนีได้ จะมีผลกระทบอะไรตามมา ในแต่ละภาคของ Final Destination ตัวละครพยายามหาวิธีใหม่ๆ ในการหลีกหนีความตาย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนลำดับ การสร้างชีวิตใหม่ หรือการทำให้คนอื่นตายแทน แต่ในที่สุดแล้ว ความตายก็มักจะตามทัน สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดว่าบางสิ่งในชีวิตเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม ท้ายที่สุดแล้ว Final Destination ไม่ได้เป็นเพียง Franchise ภาพยนตร์สยองขวัญที่ประสบความสำเร็จทางรายได้เท่านั้น แต่ยังเป็นผู้บุกเบิกที่เปลี่ยนแปลงวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับหนังสยองขวัญ ด้วยการนำเสนอความตาย ซึ่งเป็นตัวร้ายที่มองไม่เห็น Franchise นี้ได้กำหนดมาตรฐานใหม่ในการสร้างความหวาดกลัวที่ไม่ได้มาจากฆาตกรหรือปีศาจ แต่มาจากความไม่แน่นอน และความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ ในขณะที่วงการภาพยนตร์สยองขวัญยังคงพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา มรดกของ Final Destination ก็ยังคงมีอิทธิพลต่อภาพยนตร์รุ่นหลัง และแม้ว่าจะมี Franchise อื่นๆเกิดขึ้นมากมาย แต่แนวคิดการไล่ล่าของความตายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้อย่างสมบูรณ์ และล่าสุด Final Destination Bloodlines ภาคล่าสุดของ Franchise นี้ก็ได้กลับมาให้แฟนๆสายระทึกขวัญสยองขวัญได้หายคิดถึงกันแล้วครับ ซึ่งถือเป็นการกลับมาอีกครั้งในรอบ 14 ปีเลยทีเดียว มาติดตามไปด้วยกันครับว่าเหล่าตัวละครเซตใหม่นี้จะเชื่อมโยงกับภาคก่อนๆหน้าอย่างไร และในภาคใหม่นี้จะมีฉากการตายเหนือคาดแบบ Create Create โผล่มาในรูปแบบไหนบ้าง หนังเข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ ลองไปร่วมโกงความตายกันอีกครั้ง ได้ที่ Major Cineplex ครับ
Good luck.